ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน ธรรมพละห้า พละห้า ของพระมหากษัตริย์ พลังของบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ ที่สามารถเป็นกษัตริย์ ปกครองแผ่นดินได้ พละห้าของพระมหากษัตริย์ พลังจัดผู้ยิ่งใหญ่ ในสูงยิ่ง พลังพล คนใหญ่ ในสูงจริง พลังสิ่ง ยิ่งพล คนสูงธรรม มีหนึ่ง พาหาพลัง หรือกายพลัง กำลังแขน หรือกำลังกาย คือความแข็งแรงมีสุขภาพดี สามารถและชำนาญในการใช้แขนใช้มือใช้อาวุธตลอดจนมียุทโธปกรณ์ พรั่งพร้อม กายพลังยังแข็งแกร่ง แข็งแรงให้ สามารถได้ใช้กำลัง ดังใช้แขน ถืออาวุธยุทธภัณฑ์ป้องกันแดน พรั่งพร้อมแม้นชำนาญการใช้งาน 2. โภคะพลัง กำลังโภคสมบัติ คือมีทุนทรัพย์บริบูรณ์พร้อมที่จะใช้บำรุง เลี้ยงคน และดำเนินกิจการได้ไม่ติดขัด โภคะพลังกำลังทั้งสมบัติ ไม่ติดขัดกิจการการเลี้ยงให้ ผู้คนมากบริบูรณ์เจือจุนไป บำรุงได้ทุนทรัพย์นับมากมี